เอาละครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Apex Legends นะก็เกมนี้เราไม่เคยเล่นลงช่องมาก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่เกมหลักที่เราเล่นลงช่องนะคือผมก็เล่นไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นไงก็เลยไม่ได้อยากเอาลงสักเท่าไหร่นะ วันนี้ขอลงสักคลิปนึงแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าผมไม่มีคลิปจะลงนะก็เลยอ่ะ อัดเป็นเกมนี้ลงมาแล้วกันนะทุกคนก็เกมนี้เนี่ยเพิ่ง re-rank มาเลยนะแล้วก็ผมได้ไปเล่นมาเนาะเล่นกับเพื่อนนะทุกคนยังไงก็ฝากติดตาม รับชมกันต่อด้วยนะทุกคนโจ Robux Shop บริการฟาร์มเกมและเติมเกม Roblox ใน map ต่างๆ มีบริการให้เลือกหลากหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Anime Adventure Bee Swarm Simulator และ map อื่นๆอีกเพียบ สำหรับใครที่อยากใช้บริการนะครับ อย่าลืมใช้โค้ดJoJaCola201 จะได้รับส่วนลด 5% สูงสุด 100 บาท ใช้บริการกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ไปเลยได้เวลาแรงตาแรกของเราละ จริงไม่แรกหรอกกูเล่นมาตาหนึ่งละแชมป์ด้วย
เดินมาก็แพทเลย เอาเรื่องแต่ว่าง่าย
ไม่อยากจะขิงนะแต่กูแชมป์แต่ตาแรก
ใช้วิตาไป
จัดไปเฮ้ยมึงเห็นยังมีดใหม่อ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยววะ
ไปดูดิใน store อะ store แล้วก็ mythic อะเลื่อนลงมาข้างล่างเลย สีแดงโคตรเท่
ด่าไปได้
เออ
เท่เท่ไว้เฮีย
สีแดงโคตรเท่ลองไปดูสี
เออดูดีกับดาวตันเนยเยอะเลยวะใช่ไหม ดาวตันเนยไม่ดูกากกว่าเลยชื่อดาว
ดับเสนอมันไม่มีสีใช่ป่าวะ
แบบมึงเหมือนเอาแบบเอาแผ่นเหล็กมาแปะแปะแบบดาวดาวใหญ่ๆอะ
เป็นเหล็กอันใหญ่ เอาวะแพลตินัม46ตัว โกอีก11ตัว
easy
ออกเทล นี่แหละเราจะวิ่งตามมันทันละ เรามี skill วิ่งไงล่ะ
จริงเหรอ
กูขอเล่นแอร์ตัวเดิมแล้วกัน
ตอนนี้ วิเชอร์
มันไม่ re map หรอวะนึกว่าเปลี่ยน map เลยนะเนี่ย ไปเลย
มาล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 
Follow me to victory มันจะ victory จริงเปล่า SMG ปรับใหม่ เพิ่มกระสุนอย่างละเม็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อย่างละเม็ดเลยเหรอวะ
ไม่ใช่อย่างละเม็ด อ้าวกูไม่ได้หยิบปืนมาแล้วเนี่ยอัพแป๊บ
โอ้ยเอาว่ะโหวิ่งอย่างเร็ว
เออลองหันไปมองดิ <laughs> คอนดูอิตเลยแม่ง
กูลองแล้วโอ้โหใช้ได้ว่ะ
The next ring is far from our position.
<laughs> เหมือนเราเพิ่งคุยไปเมื่อซีซั่นที่แล้วบอกว่าที่เราบอกว่าอะไรนะให้มันวิ่งตามแล้วเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
เออแม่ง
ของหมอเจ้าหมอไง
บอกว่าอะไรนะ support น่า บอกว่า support น่าเออหมอน่าจะมีอันนั้น
เออ หมอที่มีคอนดุยเนี่ย
แม่งมาจริงวะ
พวกมันไดยินกูบ่นกันปะวะ ไม่แอบฟังไง
<laughs> เหมือนได้ยินพวกกูบ่น
กองสไนมันอยู่ตรงไหน
นี่ไงอยู่บ้านเนี้ย
ตรงนั้นไง
ไปละออกเทนกู ไปมัน ถ้าตายค่อยชุบแล้วกัน
โอ้ หนู หนู
เอ้เราเก็บมาแล้ว
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บที่ชุบไปก่อนที่ครับเพื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน
<laughs> ไม่มีหรอกโหวันนี้เราจะมาแชมป์ทุกตา
เห็นตัวนั้นไปที่ไกลๆอ่ะ
<laughs> อ๋อเอาไว้ใช้ไก่นู่นเหรอนี่ก็แล้วไปมีเหรอวะ สโคปกูแม่งเล็กจิ๋วอันนี้เดียว เห็นก็บอกเลยละกัน
มีว่าไม่รู้
กูไม่เห็นเลย
มี
ตัวลงมาแล้ว เฮ้ยปลาแหวนวะ
Enemy far off.
เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมา กูว่ามันวิ่งมาบ้านกูแน่ๆเดี๋ยวกูเตรียมเปิดด้วยลูกซองเลยแล้วกัน เชี่ยเชี่ยมันจะมาจริง เฮ้ยมาวะ เอ้าแม่งขึ้นหลังคาเฉย นี่ไงเจอตุ๋ยดิมึง
Enemy, I'm under fire. Caught with no.
เอาแล้วมึงปักอย่างงี้กูก็ล่วงดิ เอากูไม่ล่วงเฉยกูไม่ตาย <laughs> หมดแล้วใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เออไปเลยดึงไป แม่งเอ้ย จะปาดไกลๆหน่อยแม่งปาดอยู่ราวบันได ไม่เป็นไรตาแรกยังไม่ได้วอร์มมาอย่างนี้แหละนิดหน่อยนิดหน่อยโอเคกระเป๋าเต็ม
เหี้ย 20คูเป็นอย่างแรงเลย
แรงเดียวโห
โคตรแรงอ่ะ
ยิงแป๊บเดียวล่วงอ่ะ มาแล้ว นัดละ20อ่ะแล้วสองกระบอกอ่ะ
โอ้โห เมื่อกี้กูยิงใครไว้แอดมันปีนไปหามึงโอ้โห
ไม่รู้เลย
อย่างแรง
กูไม่เห็นเลยกูเห็นเลดแค่ตัวเดียว <laughs> เลดแม่ง ยิงเพื่อนกูเหรอเจอหน่อย
มันเป็นสูตร
<laughs> กูนึกว่ามันจะเข้าบ้านกูก็ดักหน้าประตูอัดกะเอาลูกซองอัดเลยพี่แกแม่งปีนขึ้นไปข้างบน
ก็เดิมบอก
มึงนี่นะ
มันเป็นสูตร
โอ้มองไม่เห็นแล้วว่าต้องให้มึงดูแล้วมั้ง
ยิงกูไม่สนเพื่อนกูเลย
ออกเทเล่นเลยวะ ไปมันไปเราไป
Where you go I go
อยากเปลี่ยนสโคปโว้ย อุ้ยอุ้ยม่วงว่ะแม็กแล้วต้องแม็กแล้ว โอ้โหมึงให้ปากกระบอกกู
มัวไปแล้วมึง
<laughs> มันให้ปากกระบอกว่ะ ฟาร์มจนเกลี้ยง โอ้ ปิงโหด ตัดเลย ตั้ม
ไม่เห็นเลย
มันเห็นได้ไงวะอ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่โดดไปโดดมาอยู่ อุ้ย เอาให้ล่วง อยู่ไกลเลยวะ แล้วกูแม่งสโคปหนึ่งหาตัวไม่เจอเลย ทำไมกูไม่เห็นใครเลยวะ เฮ้ยกลับบ้านวะ
We're close to the ring. We have 1 minute.
ชั้นบนชั้นบนชั้นสอง เชี่ยตรงไหนวะ
ล้ม
ซ้ำเลยซ้ำเลย
อยู่นี่
เอ้ โอ้ตีอื่นมาตีอื่นมา
แหวะ หลังอะ
มาวะ
อ๋อล้มหนึ่ง
Caught with
ล้มสอง
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ไปด้วยเพื่อนที่กูไม่เห็น สวยเพื่อนสวย
หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> แม่งมายืนอันนั้นกับออกเทนมึงบ้าปะเนี่ย
Do not let them best.
โอ้ยตีอื่นมาตีอื่นมาเต็ม
โอ๊ยตายไปเลย
โอ้เกาะม่วงเลยวะ ว้าว ไปก่อน
Cutting a phase tear. This will bind them.
โอ้ยมันเห็นกู
Will be
เออ
down.
อย่าซ้ำกูอย่าซ้ำกูเออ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 เอา แต้มแปลกกูได้ปะแต้มสามารถปะ เออ อยู่ไหนวะ
Recharging.
กูมาแล้ว
ลุงเจ็บลุงเจ็บ สวย
เออ มันอยู่ไหนวะ
ตัวเพื่อนตัวเพื่อน
นี่ไง
<laughs> ไอ้เหี้ยพวกกูแข็งไว้
พวกกูแม่งแข็งว่าไม่ล้มว่าโทษทีเออเออ
ไปแล้วไปแล้ววง
ใครอยู่ก็อยู่กูไปแล้ว รอดเฉยงงนะหลายตีนั้นเนี่ยตรงเนี้ยทำไปเล่นไป นี่สินะรีแรงวันแรก
แต่ตีกูมาไวมากเลยวะ
เฮ้ยสแกนนะข้าง หน้า
Enemy in the distance.
เอาไงเข้าถ้ำไหม
เดี๋ยว เขาทำอยู่
พักก่อน
ไม่ไหวแล้ววะ
<laughs>
ยิงเยอะไปแล้ว
Healing.
พักก่อนไม่ไหว
กระสุนก็จะหมด
กูยังไม่ได้เปลี่ยนสโคปเลย <laughs> ยิงเสร็จทิ้งเลยไม่เอาเลย โหใช้แต่ลูกซองเมื่อกี้คุ้มเลย
ยี่ผี20เป็นของโคตรดี
รูดแป๊บเดียวแตกอะกอยิงเกาะฟ้านี่หือ3 เม็ดอะ3-4 เม็ดอะได้เลยอะ
เห็นแรกๆไม่ค่อยแรงนะพอเริ่มรัวรัวๆแล้วเริ่มสยอง
โอ้ยมีคนโหนวะเอ้ยมีคนโหนวะเออมีคนจำ แพดเอ้ยจำเท้า
Zipline there.
แมงม่วงหมดแล้วกู
โอน เฮ้ยกู kill leader เว้ยเฮ้ย
เอ้ยเอาเรื่องกี่คิววะกู4 คิวเลยนะ
หก
โอ้โห
ไอ้สองตีนั้นเฮ้ย
ไอ้สองตีนั้นแม่งเกลี้ยงเลยดีกว่า เฮ้ยเจอแม็กว่ะ
เออกี่ตีวะเวลาสองตีที่เรายิงไปสามตีแล้วมั้งเนี่ย
สามตี เฮ้ยมันปรืดปรืดแถวนี้ว่ะ อ๋อตรงนู้นเหรอ scope ไม่มีเลยว่ะแล้วแม่งไม่ได้เปลี่ยน scope เล่นเลย อยากเปลี่ยน scope อย่างเลยครับ
Standing by for care package.
แถวนี้วะไกลมาก
Found by my hand. Pitiful,
เอ้ยไม่โดนได้ไงอะ
allowing themselves to be caught. I shattered an enemy shield.
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง ระเบิดสักหน่อยดิ
Thermite out. Throwing frag.
โอ้มันเข้าประตูเลทอยู่แล้ววะ เข้าไปไหนวะ
มิทราบ
อุ้ย อ๋อ
Another squad is on us.
ระวังนะ
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
ปีนขึ้นไปสิหมออุ้ย
We're inside.
ชิบหายละ
เคเบิล
เสียงที่อะไรวะ เสียงกองแกงมากเลยแม่งอยู่บนหัววะ
เคเบิล
บนหัวหรือข้างในนี่แหละ
Think I hear bad guys this way.
เออใช่กูก็ได้ยินเหมือนกัน โอ้มันอยู่ข้างบน
ข้างในเขาได้ป่าวะเนี่ย
เก็บได้ปะเข้าได้เข้าได้เข้าได้
เก็บไงดีเลย
เก็บได้ปะมันสามารถปะเดี๋ยว
โคตรเสี่ยง
ไม่งั้นกูเก็บเอง โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
I'm under fire.
สามารถไหม
ผมไม่สามารถวะ
เดี๋ยวคิวให้
Tearing away.
แนวขวาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันเปิดเลย กูจะล่วงละ
Recharging shield.
แต่กูจะเอามาให้ได้วะ
เขามีของแรงอะดิ
โอ้ยเหี้ยอัพเกาะเออเกาะแดง
I'm under fire.
วู้ วู้
I've been snared. Shields are depleted. Recharging.
โอ้มี PK เล่นปะ กูไม่ได้เล่น PK ว่ะยิงไม่โดน
เล่นอะ เล่นเนี่ ยมันยังอยู่ที่เดิมอยู่ใช่ไหมพีเค
thank you อยู่ที่เดิม
ฮึ
โอ้ปาดไม่ได้วะเมื่อกี้ปาดทิ้งไปซะละ2 นาทีแล้ววะ
เอาวะ โอ้โห
เฮ้ยข้างหน้าข้างล่าง
I shattered caught with no way out.
นี่ไง
Cut down an enemy.
สามหมด
เข้ามาไอเวน
One less enemy.
เข้ามาไอเวน เดินเข้ามาไอเวน
Oh, enemy shield cracked.
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง
Taking fire.
ใจเย็น
Recharging shield.
<laughs> เลือดเหลือหนึ่งไข่ชุบวะ
ไอ้น้อง โอ้
มึงกล้า
ข้างล่างอะ
โอ้กอแดง
Opening fire. Another squad is on us.
เออ ไหวอยู่ ไหวอยู่ โอ้กระสุนลูกซองหมดเลยวะ เออมีอันนี้เติมพอดี ใครลงมาวะ โอ้
Taking fire.
ผมมันหายไปวะ ทำไม
Shields are depleted. Recharging.
มันหายไป
มันน่าจะขึ้นบันไดไปแล้ว
เออ
โอ้โห scope สองเพิ่งมาตอนนี้กูไม่เล่นละ เล่ <laughs> น scope หนึ่งนี่แหละ
เข้ามามึงละลายนะเข้ามามึงละลายนะ
เดี๋ยวนะ แล้วเราออกไงเพื่อน
ก็ต้องใช้สูตร นิดนึง
Taking fire.
โอ้
Pitiful, allowing themselves to be caught.
มาสิ มาสิ
ข้างบนอ่ะ
I shattered an enemy's shield.
ใช่ใช่อยู่ข้างบน
Shields are depleted. Recharging.
โดนลงมา confirm เลยถ้ากูยิงมึงโดนนะ รวยเอ้ยรั่วเอ้ยเป็นรู
เฮ้ยตรงนี้ได้นะ แม่งแต่อยู่ตรงนั้นก็อยู่ในวงอยู่
อ๋อ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอกูเพิ่งรู้
อะไรวะ
พีสิบคู่มันมี perk แบบทำ damage ใส่ ศัตรูทำให้ชาร์จ ultimate
อ๋อเออเออใช่ใช่มันมี perk เข้ามา
perk ปืน
ลองไปอ่านดูดิมีสรุปอยู่
เอาแม่งเลยสองตี กูว่าทำไมกู ulti เร็วจัง โอเคหมอบางคนเล่นกับพี20คู่
<laughs> ให้กูปาดขึ้นมาไหม
ยังยังยังเงียบอยู่
เอาวะ
ต้องมีคนล้มหน่อยอะต้องมีคนล้มหน่อยอะ <laughs>
ได้ได้ได้
ต้องแบบต้องมีเจ็บมีตายกันบ้าง ถึงจะน่าสน
Ideal.
ตอนนี้มันยังยิงอยู่อะโห แหมยิงกันเป็นละคร
30 seconds before the ring closes.
ไทยได้พวกมึง
แม่งเอ้ยเห็นเราละ
A snare is binding me. Shields are depleted.
อยู่ดีใช่ไหมเพื่อน
เย็ดเข้บาไลแล้วไง แต้มกลางติดได้ปะ แม่งผิดแผนวะ
Shields are depleted. Recharging. Repair.
รีบดึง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  <laughs>
Recharging shields.
โอเคทุกคนเอาสุขภาพดีแล้วใช่ไหม
เอาเดี๋ยวละ เอาไงขึ้นปะ
อู้
ขึ้นฝั่งไหนดี ไป
อุ้ย
เลย
Tearing through.
โอ้โหมึงไม่ควักปืนละโอ้โห เป็นไงมันไม่ควักปืน
Recharging shield.
กูยังอยู่
Mate was weak. Now it's only us.
อ้าวแล้วขึ้นไงอะ
ประตูประตูอะไรงี้ประตูประตูประตู
Come on, heal, heal, heal.
อย่ารีบอย่ารีบข้างนอกคนเยอะข้างนอกคนเยอะ
ลงมาข้างบนลงมาข้างบนมันต้องลง
Squad, adjust your strategy. Caught like a rat in a trap. I've been
อุ้ย
ลงบนหัวยิงนะ ยังไม่ต้องออกมาก็ได้ ถ้าไม่เดือดร้อน
shooting.
ออกมาแล้วออกมาแล้วลงมาหมดแล้ว
Reloading.
แจมได้นะที่อยากแจม
Downed many.
เฮ้ย
I'm under fire. These
เออ
<laughs> แชมป์เฉยเลยอะไรวะ บอกแล้วตาแรกก็แชมป์แล้วเราอะ <laughs> นี่หมุนวีไปที แอคแอค
You are the Apex Champions.
แชมป์เฉย
ดีตรงนั้นไม่มีประตูอยู่ถ้ามีประตูนี่พวกกูตายเลย
ตายอย่างช้า
โอ้โห356
I'm rising in the ranks.
แรงอัพเลยเว้ย
ว่ะต้องขึ้นแชมป์แล้วพวกกูอะ
นี่แค่แพลตินัมไงไม่ใช่อะไรหรอกอะ diamond อะโอ้โหมันมีทาง
เราเป็นหมา
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.